สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟองนภาโสภา กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลหนองขาหย่าง อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี ด้วยความภาคภูมิใจของหนู หนูจึงขอนำเสนอ จังหวัดอุทัยธานี และอำเภอหนองขาหย่างของเราค่ะ สำหรับจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ พบชุมชนโบราณหลายบริเวณเช่น เขานาค เขาคลองชัย เขาปัทวี และเขาปารา มีอายุประมาณ 5,000 ถึง 3,000 ปี และยังแสดงถึงคนในสมัยก่อนนั้น อาศัยอยู่ตามเชิงผาที่ราบและในถ้ำ รู้จักการใช้วัสดุจากหิน โลหะ และเขียนภาพตามถ้ำ และยังเป็นเกษตรสมัยแรก ๆ ที่เป็นรากฐานพัฒนาไปสู่สังคมเมืองต่อไปค่ะ ถัดมานะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ถึงแรกประวัติศาสตร์ ชุมชนโบราณบ้านหนองขาหย่างและบ้านหลุมข้าว แสดงถึงความต่อเนื่องของวัฒนธรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยแรกประวัติศาสตร์ เริ่มรับวัฒนธรรมจากต่างแดน และพุทธศตวรรษที่ 12 ชุมชนที่ใช้อักษรปลวะ ภาษามอญ และภาษาสันสกฤต เริ่มรับวัฒนธรรมจากต่างแดนที่มีภูคันดิน วัฒนธรรมทวาราวดีค่ะ และนี่คือสมัยต่างๆที่เกี่ยวกับจังหวัดอุทัยธานีค่ะ สมัยสุโขทัย ความสัมพันธ์ทางการเมืองไม่ชัดเจน แต่ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนั้นชัดเจนมาก เช่น พบงานสังคโลกมากมาย และมีอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาอยู่หลายแห่งค่ะ สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นหัวเมืองด่านชั้นนอก คุมเส้นทางชายแดน ต่อต้านพม่าที่มาจากด่านแม่ละเมา กรุงศรีอยุธยาตอนปลายมีการค้าขายกับจีนโดยตรงค่ะ สมัยกรุงธนบุรี ชาวไทยธานีเป็นกองหน้าด่านสำคัญ ขับไล่ข้าศึกที่เข้ามาจากด่านแม่ละเมา และด่านพระเจดีย์สามองค์ ซึ่งด่านแม่ละเมานั้นอยู่ที่จังหวัดตาก และด่านพระเจดีย์สามองค์ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงให้ความสำคัญด้วยเป็นถิ่นกำเนิดของสมเด็จพระปฐมบรมพระมหาชนก ทรงให้อัญเชิญพระพุทธรูปสุโขทัยสามองค์ มาประดิษฐานณเมืองอุทัยธานีค่ะ สำหรับอำเภอหนองขาหย่างนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ถึงสมัยแรกประวัติศาสตร์ พบสภาพชุมชนโบราณที่บ้านหลุมข้าว มีอายุในยุคก่อนประวัติศาสตร์ และพบที่อยู่อาศัยที่บ้านน้อยเชียงราย หรือบ้านหนองม่วง ซึ่งมีอายุในยุคก่อนประวัติศาสตร์เช่นกัน และยังมีความต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับบ้านหนองขาหย่างนะคะ พบชุมชนโบราณที่มีอายุในก่อนประวัติศาสตร์ กับสมัยแรกประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ที่บ้านดอนเจดี บ้านท่าโพ ยังพบศาสนสถานในยุคแรกประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ สำหรับยุคประวัติศาสตร์นะคะ ยุคประวัติศาสตร์ ชุมชนโบราณบ้านคูเมืองหรือบ้านทุ่งปาจาน พบซากสิ่งก่อสร้างพระพิมพ์ดินดิบ เครื่องมือหิน เศษเครื่องปั้นดินเผา เครื่องเคลือบแบบจีนในสมัยราชวงศ์หมิง ลูกปัดสินสีต่างๆ ระฆังหินและหินบดยา หลักฐานทางโบราณคดีเหล่านี้แสดงว่าในอำเภอนี้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ กับสมัยแรกประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์ และสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และนี่คือปูชนียวัตถุและโบราณวัตถุที่พบบริเวณบ้านคูเมืองค่ะ 1. ฐานพระวิหาร 2. ที่บรรจุพระธาตุ 3. ระฆังหิน ซึ่งระฆังหินนี้นะคะ ปัจจุบันอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองขาหย่างของเราค่ะ 4. พระพิมพ์ดินดิบ 5. แจกันโบราณ และ 6 พระพิมพ์ดินดิบเช่นกันค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นของจริงค่ะ เป็นน่าจะเป็นฐานพระวิหารนะคะ เป็นอิฐคูเมืองโบราณ มีอายุประมาณ 2,000 กว่าปีค่ะ และไหนะคะ ไหนี้ยังไม่เก่าแก่เท่าไหร่ค่ะ พ่อแม่เราก็เคยใช้กัน มีอายุประมาณ 50 ปีค่ะ และสิ่งนี้คือที่มาของอำเภอหนองขาหย่างของเราค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือกระโซ นะคะ ชาวนาในสมัยก่อนของเรานั้น จะใช้สำหรับวิทน้ำเข้านาค่ะ เมื่อวิทน้ำเข้านาเสร็จแล้วนะคะ ในตอนเย็นเขาก็จะเก็บกระโซเพื่อป้องกันขโมย เนื่องจากกระโซสานยากและทำยากค่ะ ก็จะเหลือแต่ขาย่างเอาไว้เต็มท้องนาไปหมดนะคะ จึงเรียกอำเภอนี้ว่าอำเภอหนองขาหย่างค่ะ ทางด้านนี้นะคะคือสมเด็จพระปฐมบรมพระมหาชนก สมเด็จพระปฐมบรมพระมหาชนกมีพระนามเดิมว่าทองดี เป็นบุตรของทองคำ ทองดีได้เกิดที่บ้านสักแรกังในระยะหนึ่ง และได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา และได้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีชาวจีน มีชื่อว่าหยก และมีลูกด้วยกันทั้งหมด 5 คน หนึ่งในนั้นคือทองร่วง หรือรัชกาลที่ 1 ของเรานี่เองค่ะ นายทองดีของเรานะคะ ได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะ จึงได้อัญเชิญนะคะ สร้างอนุสาวรีย์ไว้บนยอดเขาค่ะ และมีการกราบไหว้บูชาทุกวันที่ 6 เมษายน นั่นก็คือวันจักรีนั่นเองค่ะ หนูขอจบการนำเสนอที่เกี่ยวกับบ้านหนองขาหย่าง และจังหวัดอุทัยธานีของเราไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ